สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ความหมายของสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่อง ความหมายสินค้าและบริการเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ สำหรับจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถบอกความหมายแล้วก็เห็นความสำคัญของสินค้าและบริการได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการอย่างไรบ้างนักเรียนดูที่รูปแรกนะคะ รูปแรกก็คือเกี่ยวกับยารักษาโรคใช่ไหมคะ เพราะว่าใน ชีวิตของเราเนี่ยต้องมีวันหนึ่งที่เราเจ็บป่วยไปบ้างนะคะ ดังนั้นยารักษาโรคก็คือจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ บริการตัดผมนะคะ นักเรียนหลายคนนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติผมยาวขึ้นมานิดหน่อยก็ต้องทำยังไงแล้วคะ เราก็ต้องไปตัดผมแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาของเล่นนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยทุกคนเลยจะต้องเคยเล่นนะคะ ผู้ชายก็อาจจะเล่นรถของเล่นรถบรรทุกรถไฟเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงก็อาจจะเป็นพวกตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาบาร์บี้ หรือว่านะคะผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะเล่นของเล่นที่มันสลับกันก็มีอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราใช่ไหมคะ มาดูภาพต่อมาค่ะด้านล่างเสื้อนะคะ หรือเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องสวมใส่ในทุกๆวันใช่ไหมคะ ต่อมาบริการรถโดยสารนะคะ เวลาที่เราต้องการเดินทางสัญจรไปในที่ต่างๆนะคะสำหรับใครที่ อาจจะไม่มีรถส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็สามารถใช้บริการรถโดยสารได้นะคะ สุดท้ายนมนะคะ นมนี่ก็คือ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่มันค่อนข้างมีประโยชน์ต่อ ตัวเราเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ดื่มตั้งแต่เป็นเด็กเลยใช่ไหมคะเราดื่มนมเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงตอนนี้ก็ยังดื่ม คุณครูเองก็ยังดื่มอย่างนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างมีความจำเป็นเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองจำแนกดูว่าสินค้าทั้ง 6 อย่างเนี่ยนะคะ เมื่อนำมาแยกเป็นสินค้า และสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราเนี่ย เราสามารถแบ่งกันได้ ประเภทละกี่อย่างนะคะ มาดูที่สินค้านักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะสินค้า อย่างแรกเลยนะคะ คุณครูให้เป็น ยารักษาโรคนะคะ ต่อมานักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ มาดูค่ะ เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ต่อมาอะไรอีกคะ เสื้อนะคะ และสุดท้ายที่เป็นสินค้านักเรียนคิดว่าคืออะไร นมนั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเราล่ะคะ มีร้านตัดผมกับบริการรถโดยสารใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสินค้าความหมายของมันคืออะไรนะคะ สินค้าหรือ goods นะคะ หมายถึงสิ่งที่เราซื้อขายกันนะคะ ซื้อก็คือเราต้องใช้อะไรซื้อคะ ต้องใช้เงินซื้อแล้วก็ได้สินค้าเป็น ของแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ ทีนี้ยกตัวอย่างนะคะ แหล่งจำหน่ายสินค้าที่นักเรียนเคยไปซื้อไปแลกเปลี่ยนเนี่ย นักเรียนคิดว่ามีที่ไหนบ้างคะหนึ่งเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตไหนใครเคยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไหมคะ ใครเคยไปห้างสรรพสินค้า โลตัส บิ๊กซี แมคโคร อะไรอีก นะคะนี่เราก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเวลาเราต้องการไปซื้ออะไรดี ไปซื้อเนื้อหมู ไปซื้อพริก ซื้อ ผักผลไม้ต่างๆ ชอบไปเดิน คือที่ไหนคะ ตลาดนัดนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ความหมายยาวๆของคำว่าสินค้าให้นักเรียนนะคะ สินค้าคือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ สัมผัสได้ สามารถนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ยกตัวอย่างนี่โทรศัพท์ของคุณครูเป็นสินค้าไหมคะ จับต้องได้ไหม จับต้องได้นะคะ นำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนก่อนที่คุณครูจะมีโทรศัพท์เครื่องนี้คุณครูต้องนำอะไรไปซื้อนำเงินไปซื้อนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการ ความต้องการของคุณครูที่อยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เพราะว่าอะไรคะ เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือความหมายของสินค้านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่าปัจจัย 4 นักเรียนรู้จักปัจจัย 4 ไหมคะ ปัจจัย 4 คือสิ่งที่มนุษย์ จำเป็นนะคะ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนมาดูนะคะ อย่างแรกเครื่องนุ่งห่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง ชุดต่างๆนะคะ ที่เราใช้ห่อหุ้มร่างกาย เราเรียกว่าเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมคะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่สองที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินเร่ร่อน ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีหลักมีแหล่ง คนเราจำเป็นต้อง มีที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน อพาร์ตเมนต์ หอพักต่างๆนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกมันว่าที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปอาหารตื่นมาเลยก็หิวแล้ว จำเป็นต้องกิน ต้องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เป็นขนม เป็น นมน้ำต่างๆนะคะ ก็คือรวมกันเป็นอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ชีวิตเราขาดไม่ได้เลยนะคะ สุดท้ายคือยารักษาโรคนะคะ ไม่ว่าจะ อายุมากน้อยแค่ไหนวันหนึ่งนะคะ ทุกคนจะต้อง มีบ้างแหละที่จะต้องเจ็บป่วย ต้องได้รับการรักษานะคะ ดังนั้นยารักษาโรคก็เป็นอีกหนึ่งเลยนะคะ ของปัจจัยสี่ที่สำคัญมากๆนะคะ ในชีวิตของคนเรา ทีนี้นะคะคุณครูก็มีคำถามชวนคิดมาถามนักเรียนว่าในชีวิตประจำวันนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยเนี่ยตื่นขึ้นมานะคะ นักเรียนต้องการสินค้าใดบ้าง เพราะเหตุใดนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ต้องเอามาทั้งหมดก็ได้ว่าวันหนึ่งใน ฉันต้องการ นู่นนี่นั่น อาจจะยกตัวอย่างมาสัก1อย่าง2อย่าง3อย่างก็ได้นะคะ เช่น สินค้าที่ฉันต้องการนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาเลยก็คือ อาหารใช่ไหมคะ อาหาร เสื้อผ้า อะไรอีกคะ โทรศัพท์เพราะเหตุใดอย่างเช่นอาหาร เรากินอาหารเพื่ออะไร เราใส่เสื้อผ้าเพื่ออะไร เราใช้โทรศัพท์ไปเพื่ออะไร ใช่ไหมคะเราก็บอกมาว่าเพราะเหตุใดเราจึงต้องการสินค้าเหล่านี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องตอบคุณครูมาตรงนี้นะคะ นักเรียนเขียนใส่สมุดหรือใส่กระดาษของนักเรียนไว้นะคะ แล้วก็อาจจะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูคำว่าบริการนะคะ หรือว่า service ซึ่งมันหมายถึงการปฏิบัติรับใช้ให้สะดวกนะคะ ให้ความสะดวกสบายต่างๆเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายยาวๆ ความหมายเชิงลึกของมันว่าบริการคืออะไรนะคะ บริการก็คือสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกความสะดวกสบายนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้นะคะ สัมผัสไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของบริการอย่างแรกเลยนะคะ เวลาเราผมยาวนะคะ คุณครูก็จะบอกให้นักเรียนไปทำอะไรคะ ไปตัดผมนะคะ ซึ่ง ถ้าคนไหนตัดเองเป็นอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อแบตเตอเลี่ยนซื้อกรรไกรอะไรมาตัดที่บ้านได้ใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันใครที่ตัดไม่เป็นเราก็มีร้านตัดผมไว้คอยบริการนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราก็จะไปใช้บริการที่ร้านตัดผม อย่างที่สองเวลาที่เราต้องการเดินทาง สมมุติอยากเดินทางจากที่บ้านนะคะ เข้าไปในเมือง เราสามารถใช้บริการของอะไรได้คะ บริการรถขนส่งสาธารณะใช่ไหมคะ หรือว่าเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารถประจำทาง รถโดยสารอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริการอย่างหนึ่งที่ เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ มาอีกหนึ่งคำถามที่อยากลองชวนนักเรียนมาคิดดูนะคะว่า หากในสังคมไม่มีบริการจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไรคะ คิดง่ายๆเลยนักเรียนอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ว่า ร้านตัดผมใช่ไหมคะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยไม่มีร้านตัดผมเลย นักเรียนจะเป็นอย่างไร หรือถ้าไม่มีรถโดยสารนักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนจะต้องได้เดินเข้าไปในเมืองใช่ไหมคะ 20-30 กิโลสมมติใช่ไหมถ้ามันไม่มีนะคะ นักเรียนก็เขียนตอบมาเลยนะคะ หาก ในสังคมไม่มีบริการร้านตัดผม นักเรียนจะเป็นอย่างไร อันนี้นักเรียนก็เขียนตอบมาเลยนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะ ก็นับเป็นบริการอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณครูมีบทบาทเป็นผู้ให้บริการก็คือให้บริการอย่างว่าเนี่ยก็คือ การให้ความรู้การสั่งสอนอบรมต่างๆ ให้กับนักเรียน ส่วนนักเรียนก็จะมีบทบาทเป็นผู้รับบริการนะคะ ก็คือรับเอาความรู้ต่างๆ ที่คุณครูได้มอบให้นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าการเรียนการสอนของเราก็เป็นการบริการอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ มาอีกหนึ่งคำถามค่ะ คุณครูอยากถามนักเรียนว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เคยได้รับบริการอะไรและนักเรียนรู้สึกประทับใจมากที่สุดนะคะ นักเรียนลองเขียนตอบมาให้คุณครูได้อ่านดูบ้างนะคะ ทีนี้มาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนได้ลองเปรียบเทียบความเหมือนและก็ความแตกต่างของสินค้าและบริการนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสินค้าเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็บริการเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าความเหมือนหรือความแตกต่างของมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะส่วนมาดูกันที่สินค้าก่อนเลยนะคะ สินค้าก็คือมีมาตรฐานได้ชัดเจนนะคะ มีความแน่นอน เก็บรักษาได้ และก็สามารถจับต้องได้นั่นเองค่ะ ส่วนบริการนะคะ มาตรฐานไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มีความแน่นอน เก็บรักษาไว้ไม่ได้นะคะ จับต้องไม่ได้ ทำไมถึงบอกว่ามาตรฐานไม่ชัดเจน เราก็ไม่รู้ว่า สมมติยกตัวอย่างอย่างร้านตัดผมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางร้านตัดสวย บางร้านตัดไม่สวยอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละร้านนะคะ อันนี้ถึงบอกว่ามันมีมาตรฐานแล้วก็มีความไม่แน่นอนนะคะ ส่วนความเหมือนก็คือสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือ พวกเราได้นั่นเองนะคะ มาอีกหนึ่งคำถามชวนคิดนะคะ คำถามในข้อนี้ก็คือสินค้าและบริการมีความสำคัญอย่างไรนั่นเองนะคะ ความหมายของสินค้าและบริการ ทีนี้มาดูนะคะว่าความหมายสินค้าและบริการสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ดูกันที่สินค้าเลยค่ะ สินค้าหรือ goods ของเราเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่เราใช้ซื้อขายกัน ซึ่งแหล่งที่มาของสินค้าก็จะมีอะไรบ้างคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ตลาดนัดใช่ไหมคะ สินค้านะคะใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งตัวอย่างก็จะมีที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค อาหาร เสื้อผ้า หรือที่เราเรียกว่าปัจจัย 4 ใช่ไหมคะ ส่วนบริการนะคะ หรือ service เนี่ยก็คือใช้เพื่อปฏิบัติรับใช้ให้ความสะดวกสบายต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น บริการเสริมสวย คุณครู นางพยาบาล บริการขนส่งสาธารณะนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อที่ความเหมือนกันก่อนนะคะ ความเหมือนก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะ ส่วนความแตกต่างก็คือจับต้องได้กับจับต้องไม่ได้นะคะ มีการ แบ่งแยกได้จัดทำมาตรฐานได้ยากนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เรียนเกี่ยวกับสินค้าและบริการในวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและก็สามารถทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้วิชาสังคมพอแค่นี้สวัสดีค่ะ